เห็นภูจอมทองที่ได้รับการขนานนามว่าฟูจิคอนบุรีนะครับตั้งตระหง่านอยู่เหนือพื้นน้ำใส เหมาะแก่การมาถ่ายภาพโดยเฉพาะ ในช่วงเช้าตรู่และช่วงเย็นที่มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกก็จะยิ่งเพิ่มความสวยงามให้กับทิวทัศน์เป็นพิเศษเลยนะครับ โดยช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะท่องเที่ยวก็ยังสามารถมากางเต็นท์พักค้างแรมรับลมหนาวแล้วก็สัมผัสความงามของธรรมชาติวิถีชีวิตชุมชนได้ด้วยเพราะที่นี่มีจุดให้บริการกางเต็นท์ที่บริเวณหอคอยชมวิวสองสัตว์ที่ชาวบ้านได้จัดทำไว้รองรับนักท่องเที่ยวท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามริมลำน้ำ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ทางคุณทองใหม่ไกรศิริสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้หินหมายเลขโทรศัพท์ 0829843058 ครับบรรยากาศแบบนี้ไปกางเต็นท์สวยงามเลยนะฮะดูพระอาทิตย์ตกดิน